วันนี้ล่ะก็ว่าอยากมาร้องเพลงเลยแต่ว่าหมอเพิ่นบ่ให้หนูร้องอ่ะสองมื้อ
เออ
ก็เลยอุ๊ยเสียดายแรงเพราะว่าหม้องนี้นั่นเป็นหม้องที่พ่อหนูเคยพาหนูมาขายอั่นบุญบั้งไฟเนาะพ่อ
ฮะนี่เด็กขายมาขายอีกก็จิ้มจุ่มเลยดิเนื้อจุ่มโอ
แม่นค่ะ
้ก่อนเข้าวงการเคยมาขายเนื้ออยู่นี่ก็พ่อเอกก็ไปหน่อยอยู่เพิ่นว่าบุญบังไฟเวทีสนามของ
แม่น ก็เลยเสียดายแรงแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะได้มาพ้อพ่อพ่อแม่ FC มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังร้องบ่ได้ค่ะพ่อเพิ่นบ่ให้หนูร้องเลยแหมเพิ่นให้หนูบ่ใช้เสียงเลยแต่หนูเว้าส่ำนี้ก็ย้านเพิ่นว่าอยู่
คุณหมอสั่งเนาะนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หมู่บ้านนี่อีหล่ากะไปถึงเวทีเนาะค่ะตอนวินาทีที่ลูกย่างออกมาเห็นแล้วกะน้ำตาสิไหลเนาะค่ะพี่น้องลิโตนค่ะแล้วอีหล่าก็เลยบอกว่าพอร้องเพลงได้อยู่แต่ว่าหมอห้ามใช้เสียงเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องเชื่อหมอเนาะค่ะถ้าบ่เชื่อหมอเดี๋ยวก็สิบ่หายไวเดี๋ยวเป็นหลายขึ้นก็สิยากอีกนะคะ อ่ากับพี่พ่อแม่พี่น้องก็อดใจอีกจักแค่สองมื้อเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ได้ฟังเสียงลูกสาวคือเก่าเดี๋ยวลูกสาวก็สิพาม่วนคือเก่าซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เคยเคยเกิดขึ้นเทื่อหนึ่งเนาะค่ะกับนางเอกอ๋อมแอ๋มที่หมอสั่งงดใช้เสียงนะคะแต่ว่าอ๋อมแอ๋มนี่หมองดใช้เสียงโดนเนาะค่ะแต่ของอีหล่าก็แค่สองมื้อเดี๋ยวก็หายแล้วล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ม่วนนำกันคือเก่าเนาะค่ะแล้วก็อีหล่าก็มาด้วยใจอีหลีเนาะค่ะมื้อวานนี้มาถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆพ่อๆแม่ๆอยู่หน้าเวทีก็บ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะก็พากันมาหาลูกสาวเต็มหน้าเวทีคือเก่าจนได้จัดระเบียบกันเนาะค่ะพี่หมอนอิงก็บอกว่าให้เข้ามาทีละคนพ่อๆแม่ๆก็ดีใจที่ได้เห็นอีหล่านะคะถึงแม้ว่าจะบ่ได้ฟังเพลงก็ตามค่ะพี่น้องเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะอีกมื้อสองมื้อเดี๋ยวก็ได้ม่วนคือเก่าแล้วค่ะเดี๋ยวลูกสาวก็พาม่วนคือเก่าเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนี่ไปป้าแขกจะให้เบิ่งขออนุญาตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งคลิปที่อีหล่าได้ออกมาหน้าเวทีนิดนึงค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลากันไปโดยคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเนาะค่ะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
นะครับว่าแสดงตัวเสร็จนะครับถ้ามีตัวตนเดี๋ยวไปรอรับวิธีทางประตูเข่าเนาะเอารางวัลแรกรางวัลแรกเป็นรางวัล ผู้ใดจำได้นะครับให้มาแสดงตัวตนนะครับเอารางวัลก่อนเนาะนะครับเอาแม่ทีมก่อนพัดลมสองรางวัล พัดลมสองรางวัลครับได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลขนะครับ เอามีชื่อด้วย เออเอาเป็นชื่อเนาะ สองรางวัลได้แก่คุณอริญญาคำมา อยู่ไหมครับ อริญญาเอาอยู่เนาะเดี๋ยวเตรียมตัวไปแสดงตัวนะลูกและก็คุณปรีชา ชาญชาญทิพย์ใช่ไหมครับ คุณปรีชานะครับอยู่ไหมครับคุณปรีชาอยู่ไหม เออเอาสองรางวัลนะครับอันนี้พัดลมเด้อพี่หมอนพี่หมอนพี่หมอนมามาแม่ตัวไหนก่อนนะ อันนี้เป็นพัดลมลมสองรางวัล เอารางวัลต่อไปเป็น เตาย่างกระทะสามรางวัล พี่หมอนตัวนั้นหมายไว้นะลูกเด้อ เป็นพัดลมตอนนี้สามรางวัลนะครับสามรางวัล มาแล้วมีรายชื่ออยู่ด้านหลังด้วยนะครับ คนที่ได้รับรางวัลคือคุณสุภาพคำจันทร์ครับ อายุแสดงว่าเสียงเท่อย่างนี้แล้วตัวตน
เอามาถ่ายรูปน้ำมูยีได้เลยครับพี่น้องเด้อเอาเรียงชื่อมาถ่ายรูปได้ครับ
และก็คุณต่อไปคนได้รับรางวัลมอบกระทะนะครับคุณ พรมงคลน้อยบางมังนะครับ อยู่นะครับ คุณพรมงคลอ่าอีกหนึ่งรางวัลและอีกหนึ่งรางวัล อันนี้เอาผู้ผมมี